รมชลประทานน่านจัดประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมประตูระบายน้ำแม่น้ำน่านค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ว่าการอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน นายกฤชเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้มอบหมายให้นายนพพร เรืองสว่าง นายอำเภอเวียงสาเป็นประธานเปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมประตูระบายน้ำแม่น้ำน่านจังหวัดน่าน จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และนครสวรรค์ โดยมีนายพรมงคลชิดชอบ ผู้อำนวยการส่วนวางโครงการที่หนึ่ง สำนักบริหารโครงการกรมชลประทาน พร้อมด้วยผู้แทนจากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน สภาเกษตรกร กลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำ และสื่อมวลชนเข้าร่วมด้วย สำหรับโครงการนี้เนื่องจากพื้นที่ลุ่มน้ำน่านประสบปัญหาการขาดแคลนแหล่งกักเก็บน้ำที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยและปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรกรรม การอุปโภคบริโภคอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งของทุกปีและแม่น้ำน่านในเขตจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และนครสวรรค์ มีสภาพภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยในการพัฒนาเป็นอาคารบังคับน้ำ ประเภทอ่างเก็บน้ำได้ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมชลประทานได้ดำเนินงานโครงการศึกษาความเหมาะสม และประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ประตูระบายน้ำแม่น้ำน่าน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำ รวมถึงเป็นการป้องกันและบรรเทาปัญหาภัยแล้ง และอุทกภัย ให้มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหา การอุปโภคบริโภค ภาคการเกษตร ภาคการท่องเที่ยว และกิจกรรมการใช้น้ำอื่นๆ ในเขตจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และนครสวรรค์ ซึ่งมีระยะเวลาการดำเนินงานจำนวน สามร้อยหกสิบ วัน สำหรับการประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าการศึกษาโครงการ แนวคิดการพัฒนาโครงการเบื้องต้น และแนวทางการศึกษาประเมินผลสิ่งกระทบสิ่งแวดล้อม โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบ โดยที่ผ่านมากรมชลประทานได้จัดการประชุมปฐมนิเทศโครงการ และการประชุมกลุ่มย่อยในขั้นตอนการศึกษาแผน ซึ่งเป็นแผนหลักในการพัฒนาอาคารบังคับน้ำแม่น้ำน่าน การสำรวจพื้นที่ภาคสนาม การเข้าพบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่น ซึ่งได้รับความร่วมมือและข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนด้วยดี พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมและร่วมแสดงความคิดเห็นต่างๆ เพื่อนำไปปรับปรุงแนวทางดำเนินงานการศึกษาให้มีความครบถ้วนสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนต่อไป ในช่วงนี้ติดตามเสียงสัมภาษณ์นะคะของนายพรมงคลชิดชอบ ผู้อำนวยการส่วนวางโครงการที่หนึ่ง สำนักบริหารโครงการกรมชลประทานค่ะ
ครับก็คือในในปีหกหกเนี่ยครับกรมชลได้เปลี่ยนแปลงงบประมาณนะครับมาเพื่อทำการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำน่านนะครับในเขตจังหวัดน่านพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์นะครับซึ่งจะแบ่งการศึกษาออกเป็นสองส่วนก็คือตอนบนเหนือเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็ตอนล่างก็คือท้ายเขื่อนสิริกิติ์นะครับตอนนี้อยู่ในจังหวัดน่านของเราเนี่ยในการศึกษาเนี้จะมีเรื่องของการจัดทำแผนหลักว่าในในแม่น้ำน่านเนี่ยควรจะมีอาคารบังคับน้ำอาคารบังคับน้ำน่าน ในแม่น้ำเนี่ยกี่ตัวซึ่งตอนบนเนี่ยเดิมทีเรามีข้อมูลว่าจะมีประมาณห้าตัวนะครับแต่หลังจากเราได้สรุปแผนหลักแล้วเนี่ยก็คือจะมีอาคารบางส่วนที่มีพื้นที่รับประโยชน์เนี่ยทับซ้อนกับอ่างเก็บน้ำที่กรมชลกำลังกรมชลกำลังจะดำเนินการพัฒนาอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำน้ำลีที่เฉลิมพระเกียรติน้ำกี่น้ำกรนะครับดังนั้นวันนี้ ตัวอาคารบังคับน้ำที่มีศักยภาพ ในช่วงเหนือเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็จะเหลือตัวเดียวก็คืออาคารบังคับน้ำแม่น้ำน่านตรงน้ำปั้วไหลน่านตัวนี้นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยการการประชุมวันนี้ก็จะเป็นการประชุมปฐมนิเทศเฉพาะในส่วนของปตลตัวนี้หลังจากที่เราพิจารณาได้แล้วจากแผนหลักว่ามีความเหมาะสมที่จะก่อสร้างนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมีทางเลือกอยู่ สามสี่ ทางนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะอยู่ในช่วงระหว่างตัวอบตน้ำปั้วกับไหลน่านครับแล้วก็ประโยชน์ของโครงการนี้ก็คืออ่าเหนือตรงนี้มันจะมีปตลธงน้อยนะแล้วก็ธงน้อยเนี่ยมันจะทดน้ำขึ้นไปข้างบนส่วนปตลตัวที่เราศึกษาเนี่ยน้ำปั้วไหลน่านเนี่ยก็จะทดน้ำไปชนกับธงน้อยก็จะทำให้ช่วงในเวียงสาเราเนี่ยมีน้ำในลำน้ำน่านเก็บเป็นขั้นบันไดโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งครับตัวตัววันนี้เองเนี่ยจากจุดที่เราพิจารณาเนี่ยการก่อสร้างประตูเนี่ยจะก่อสร้างในลำน้ำเนาะดังนั้นเนี่ยไอ้ผลกระทบเรื่องของจะไปกระทบที่ดินของราษฎรเนี่ยจะจะมีค่อนข้างน้อยแต่เราก็จะต้องมีการศึกษาตามระเบียบของอ่าด้านสิ่งแวดล้อมก็คือจะต้องเก็บข้อมูลเรื่องของปลา มีปลาประเภทไหนแล้วเราก็ต้องออกแบบทางผ่านปลานะครับมีการเก็บเรื่องตะกอนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าในขั้นตอนการก่อสร้างอาจจะมีเรื่องของเสียงเรื่องของ ฝุ่นหรือว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำที่เป็นมลพิษในช่วงนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องเก็บข้อมูลซึ่ง ระยะเวลาอีก สองฤดูที่เหลือเนี่ยตอนนี้เราเก็บฤดูการศึกษา อี ไอ เอ เนี่ยจะต้องเก็บสามฤดูเราเก็บฤดูฝนไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะเราก็จะเก็บข้อมูลในฤดูที่สองส่วน ใกล้ๆปลายๆการศึกษาเนี่ยสักประมาณช่วงมีนาเมษาเนี่ยเราก็จะเก็บฤดูร้อนก็จะเป็นสามฤดู สุดท้ายแล้วเราก็จะประเมินผลกระทบแล้วก็นำเอาเอาข้อมูลเนี่ยมานำเรียนกับราษฎรแล้วก็คนในพื้นที่ว่ามันจะมีผลกระทบอะไรบ้างแล้วพร้อมทั้งมีมาตรการในการบรรเทาผลกระทบอย่างไรครับ